มาดูเรื่องของบอร์ดเกมกันบ้างนะครับคุณผู้ชมกำลังเป็นที่นิยมกันมากเลยไม่ใช่แค่ในประเทศไทยนะ
ครับ
ทั่วโลกเขาก็นิยมกันทีนี้ถ้าหากว่าเราเอาบอร์ดเกมของเราเนี่ยส่งออกไปให้บรรดาคนที่เขาชอบการเล่นบอร์ดเกมต่างประเทศ
อา
ลองคิดดูว่าถ้ามันมีกิมมิคอะไรต่างๆในบอร์ดเกมเป็นฉากในประเทศไทย
อืม อ๋อ
มันก็จะทำให้มีความน่าสนใจแล้วก็ส่งออกเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ด้วย
อืม
ทางกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยนะครับเขาก็เลยมอบรางวัลให้กับผู้ที่ชนะเลิศการประกวดบอร์ดเกมเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับกรุงเทพมหานครนะซึ่งทั้งหมดเนี่ยมี 121 ทีมนะเขาคัดมาจนเข้ารอบ
ครับ
16 ทีม แล้วก็วันนี้มีการประกาศรางวัลสำหรับ 4 ทีมสุดท้ายนะครับซึ่งผู้ที่ชนะเนี่ยเดี๋ยวจะได้ไปแสดงศักยภาพที่ประเทศเยอรมนีในปีหน้าซึ่งท่านอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเนี่ยปลื้มมากกับความสำเร็จของการจัดงานที่ปีนี้เป็นปีแรกนะครับซึ่งนอกจากกรุงเทพมหานครแล้วเนี่ยก็อยากจะขยายต่อยอดไปยังจังหวัดอื่นๆด้วยเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมให้ทั่วโลกได้เห็นครับ
อา ครับ
ทางด้านคุณประสบเรียงเงินอธิบดีกรมส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมได้มามอบรางวัลให้กับผู้ชนะเลิศการประกวดบอร์ดเกมในงาน Thailand Board Game Design Contest 2024 นะครับคือให้มาแข่งกันออกแบบบอร์ดเกมเนี่ยฮะในหัวข้อที่เขาตั้งโจทย์ไว้ก็คือบอร์ดเกมเพื่อส่งเสริมสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเพื่อเล่าเรื่องราวของกรุงเทพมหานครเขาก็ให้โจทย์มา4ย่านครับเป็นย่านที่ดังๆต่างชาติรู้จักจตุจักรเสาชิงช้าเยาวราชไชน่าทาวน์เนี่ยนะแล้วก็เจริญกรุงนะครับแต่ละย่านล้วนมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์มีความสวยงามของตึกรามบ้านช่องและมีอาหารการกินที่แซ่บและหลากหลายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นจุดที่เอามาทำเป็นบอร์ดเกมแล้วโปรโมทให้กับต่างชาติได้นะฮะก็แต่ละคนจะต้องได้รับโจทย์คุณก็ต้องออกแบบสิ่งเหล่านี้ออกมาให้น่าสนใจแล้วต่อไปเนี่ยเขาก็จะต่อยอดแบบนี้จนกระทั่งถ้าสมมุติเอามาพัฒนาเป็นธุรกิจได้ก็จะเป็นเวทีสร้างสรรค์บอร์ดเกมไทยไปสู่อุตสาหกรรมบอร์ดเกมโลกรวมถึงเป็นการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ด้านวัฒนธรรมของไทยด้วยซึ่งทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมบอกว่ายินดีสนับสนุนอย่างเต็มที่เลยนะครับในส่วนของการแข่งขันจากทั้งหมดเนี่ยสมัครเข้ามา
อืม
121 ทีมผ่านเข้าสู่รอบคัดเลือก 16 ทีมและมาสู่รอบสุดท้ายในวันนี้สุดท้ายแล้วคณะกรรมการสามารถเลือก 4 ทีมที่ชนะการประกวดออกแบบบอร์ดเกมในครั้งนี้รางวัลชนะเลิศอันดับ 1 คือผลงาน Cat on the Roof จากทีม Miscellaneous นะครับส่วนรองชนะเลิศอันดับ 1 ชื่อผลงาน Shop and Stuff จากทีมบุรินทร์รองชนะเลิศอันดับ 2 คือเกมโลสิวะจากทีม Unplugged Fun รองชนะเลิศอันดับ 3 เกม One Day Trip จากทีม s i w e l SRC นะฮะ ขณะที่ทีมที่เข้ารอบทีมอื่นๆก็ได้รับรางวัลชมเชยพร้อมกับเงินรางวัล 5,000 บาทซึ่งผลงานที่ชนะการประกวดจะได้นำไปเผยแพร่ในแหล่งเรียนรู้ต่างๆรวมถึงนำไปจัดแสดงในงานบอร์ดเกมระดับโลกนะครับที่งาน Spur 2025 จัดขึ้นที่ประเทศเยอรมนีถ้าอ่านผิดขออภัยนะเป็นภาษาเยอรมันผมก็ไม่ถนัดเหมือนกันนะครับ
อืม